สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพาพี่น้องมาหมกหน่อไม้พี่น้อง หมกหน่อไม้แบบแซ่บๆเลยพี่น้อง แต่ว่าหมกนี่บ่ได้หมกใส่ใบตองเด้อพี่น้องเด้อ หมกใส่หม้อแซ่บๆพี่น้อง ว่าใบตองหายากครับพี่น้อง ก็เลยถือโอกาสหมกใส่หม้อเลยครับพี่น้อง รสชาติสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง มาเบิ่งมาชมกันได้เลยครับพี่น้อง ก็ก่อนสิไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับหนุ่มหน้ามลแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง บรรยากาศแถวนี้ก็ดีคือเก่าครับพี่น้อง พุ้นล่ะครับผม ป่าไม้สวยงามพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งนะครับผม ต้นโหระพาพี่น้อง โหระพา บักนาวก็งามคือเก่าพี่น้อง นี่ครับผม ไปเริ่มกันเลยครับพี่น้อง ไฟตั้งไฟ ใส่น้ำใบยะนางพี่น้อง หมกหน่อไม้ หมกหม้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆครับ มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ต่อไปพริกแกงที่เราตำไว้ครับพี่น้อง พริกแกงก็สิมีหัวหอม พริกไอ้แห้งพี่น้อง แล้วก็ไอ้ตะไคร้พี่น้อง นี่ครับผม ตำไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับผม ใส่ลงไปเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย คนให้มันหอมจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายกินง่ายตามสไตล์หนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆ นี่ดีครับพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นใส่หน่อไม้เลยครับ นี่ครับผมหน่อไม้ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง หน่อไม้นี่ต้มไว้เรียบร้อยพี่น้อง ต้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้คันบ่ต้มมันสิขมพี่น้องเอ้ย ใส่หมูบดนำพี่น้องนี่ครับผมหมูบด หมูบดใส่หมูบดก็แซ่บคือกันพี่น้อง เราก็คนเลยพี่น้อง นี่ครับผม ใบมะกรูดพี่น้องลงไปจักหน่อยให้มันหอม สีกเอาเลยพี่น้องสีกฉีกเอาเลย รอหมูสุกจักหน่อยครับพี่น้องรอหมูสุก โอ้หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนต่อไปพี่น้องขั้นตอนต่อไป ปรุงรสพี่น้องขั้นตอนต่อไปปรุงรส น้ำปลาหน่อยหนึ่งพี่น้องน้ำปลาใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลาร้าพี่น้องนี่นะครับผม2 ทัพพีพี่น้องน้ำปลาร้า นี่ครับผม นัวแน่นอนพี่น้องเลย ผงนัวพี่น้องผงนัวจัดไปเลยผงนัว นี่ครับผม คนเลยพี่น้องคน โอ้หอมพี่น้องเลย สีสันเนี่ยบ่ต้องพูดถึงพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงมากินหมกหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเลยหมกหม้อก็ได้ หลังจากนั้นพี่น้องใส่น้ำข้าวเบือลงไป น้ำข้าวเบือนี่ข้าวเหนียวแช่เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวแช่แล้วก็ตำเลยครับ ใส่ลงไปเลย เพิ่มความเข้มข้นพี่น้อง เข้มข้นให้น้ำมันออกเหนียวๆพี่น้อง มันค่อยสิแซ่บ คนเลยบาดทีนี้ โอ้ย ความแซ่บบ่ต้องพูดถึงพี่น้อง ภัตตาคารอาย เจอเมนูนี้เข้าไปพี่น้อง หมกหน่อไม้แบบบ้านๆสไตล์หนุ่มหน้ามลพี่น้องเอ้ย พู้นล่ะครับผม สีสัน โอ้ แซ่บนัวพี่น้อง บาดทีนี้เราลองซิมเบิ่งพี่น้อง ลองซิมเบิ่งพี่น้อง ว่ารสชาติได้บ่ แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย สุดท้ายเด้อพี่น้อง ใส่ผัก ต้นหอมพี่น้อง ต้นหอม ต้นหอม ใบแมงลักลงไป ขาดบ่ได้ลูกโดดพี่น้อง คนเลยพี่น้อง คน พู้นล่ะครับผม โอ้ย สีสัน มันจะแซ่บขนาดพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง พร้อมกินพู้นล่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พู้นล่ะครับผม เบิ่งเอาครับ มากินมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง เรียบร้อย ปิดไฟพี่น้อง ปิดไฟ พร้อมเสิร์ฟครับ เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง หมกหน่อไม้ สีสันเป็นตาแซ่บขนาดครับพี่น้อง เฮ็ดอาหารตามสไตล์หนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำเบ๊ะๆ พี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็สามารถไปเฮ็ดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแบบสูตรบ้านๆ นะพี่น้อง หอมปลาร้านัวๆ พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ครับหนุ่มหน้ามลเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกันยาวๆ ครับน้อง ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผม